ลดา หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปี เธอเป็นเจ้าของธุรกิจลดาชู บริษัทผลิตรองเท้าสตรี แบรนด์ไทย ด้วยความใหม่ของแบรนด์ จึงทำให้รองเท้าของลดาอย่างไม่เป็นที่รู้จักนัก หญิงสาวจึงพยายามทุกวิถีทางที่จะออกแบบรองเท้าชนิดต่างๆ ให้เข้ากับผู้หญิงยุคใหม่ โดยมีอาภา ลูกพี่ลูกน้องคนสนิทที่ลดายกให้มาเป็นเลขาคอยช่วยเหลือและให้คำปรึกษาอย่างไว้ใจได้
สวัสดีค่ะคุณลดา ทานอะไรมาหรือยังคะ ให้อาภาชงกาแฟให้สักแก้ว ก่อนเข้าไปคุยงานดีไหมคะ
อะไรกันอาภา พี่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าไม่ให้เรียกคุณน่ะ เรียกพี่ว่าพี่ลดาก็ได้ ยังไงซะเราก็เป็นญาติกัน
อาภาไม่กล้าหรอกค่ะคุณลดา อาภามันก็แค่ลูกแม่ค้า ถึงเราจะเป็นญาติกัน แต่อาภาก็อยู่ต่ำกว่าคุณลดาอยู่ดีค่ะ แม่อาภาสอนไว้ ว่าไม่ให้ตีตนเสมอคุณลดา
ตามใจแล้วกันนะ เธอกับแม่ของเธอเนี่ย ยังนิสัยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ <laughs> อ้าว วันนี้ฉันต้องเข้าประชุมอะไรหรือเปล่านะฮะ
ประชุมค่ะคุณลดา วันนี้มีทีมดีไซเนอร์ที่จะเข้ามาคุยงานเกี่ยวกับรองเท้าคอลเลกชันใหม่ ที่จะวางขายปลายเดือนหน้าค่ะ
โอเค ตายจริง นี่ก็ใกล้จะได้เวลาแล้วสิ งั้นหยิบเอกสารตรงโต๊ะทำงานให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันไปรอที่ห้องประชุมละกัน
ค่ะ คุณลดา
อาภารับคำถึงแม้จะเป็นญาติกัน แต่ด้วยฐานะของเธอที่ต่ำกว่าทำให้หญิงสาวไม่กล้าตีตนเสมอลดาที่เป็นลูกสาวผู้ดีมีสกุล แต่ถึงอย่างไรอาภาก็รักลดามาก หญิงสาวมีบุญคุณต่ออาภาและครอบครัว อาภายอมทำได้ทุกอย่างที่ลดาต้องการ แม้หญิงสาวจะสั่งให้อาภาฆ่าคน เธอก็สามารถทำได้เพียงแค่ลดาเอ่ยปาก หลังจากประชุมเสร็จลดาก็มาดินเนอร์กับนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่ออย่างบุรินทร์ทั้งสองมั่นหมายกันไว้และกำลังจะแต่งงานกันเดือนหน้าลดาจึงดูดีอกดีใจทุกครั้งที่ได้ใช้เวลาร่วมกับบุรินทร์
ลดาอยากทานอะไรเนี่ยก็สั่งได้ตามสบายเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจอีกหน่อยลดาเองก็จะมาเป็นภรรยาผมแล้วนี่นะ
ขอบคุณนะคะคุณบุรินทร์แหม แต่ลดาก็แอบเกรงใจคุณบุรินทร์ที่ต้องมาเลี้ยงลดาบ่อยๆอะ
อย่าคิดมากสิครับคนดีมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วเออแล้วก็นี่ธุรกิจรองเท้าของคุณเป็นยังไงบ้างเหรอครับช่วงนี้คุณดูขี้เครียดนะครับ
เครียดนิดหน่อยนะคะ ยอดขายไม่ได้ตามที่ต้องการ แถมยังน้อยกว่าปีก่อนๆด้วยอะตอนนี้ลดากำลังออกแบบรองเท้ารุ่นใหม่ รุ่นนี้เป็นความหวังของบริษัทเลยนะ แต่ถ้าหากขายไม่ได้ บางทีลดาอาจต้องหันไปทำธุรกิจอย่างอื่นแล้วล่ะ
อย่ายอมแพ้สิครับไม่มีใครที่ไหนหรอกประสบความสำเร็จเพียงแค่ก้าวเดียวลดาของผมเนี่ยเก่งตั้งแต่สมัยเรียนแล้วด้วยผมจะอยู่ข้างๆคุณเองนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณบุรินทร์เรามาทานข้าวกันดีกว่า
ลดายิ้มกลิ่มบุรินทร์ไม่เคยลืมเรื่องระหว่างเขาและเธอทั้งคู่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยแม้เวลาจะผ่านมานานสักแค่ไหนบุรินทร์ก็ยังรักลดาไม่เปลี่ยนแปลง วันต่อมาลดาอยากจะผ่อนคลายสมองหลังจากเหนื่อยงานมาตลอดหลายวันหญิงสาวจึงตั้งใจจะมาหาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดประชาชนลดาเดินไปเดินมาได้สักพักแต่หญิงสาวก็ไม่ได้หนังสือที่ถูกใจเสียที
ดีเหมือนกันได้มาพักผ่อนอ่านหนังสือ บางทีฉันอาจจะได้หนังสือแฟชั่นเกี่ยวกับรองเท้า จะได้เป็น inspiration ในการทำรองเท้ารุ่นใหม่ๆต่อไป ว่าแต่ที่นี่ไม่มีหนังสือเกี่ยวกับรองเท้าเลยแฮะ
เธอกวาดตาไปจนทั่วทุกซอกทุกมุมของชั้นหนังสือจนในที่สุดหญิงสาวก็พบกับหนังสือที่น่าสนใจ
นี่ไงฉันเจอแล้ว หนังสือเกี่ยวกับการทำรองเท้าแบบโบราณ แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอ่ะ สงสัยจะเป็นของนักเขียนต่างประเทศ แต่ทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงดูเก่าขนาดนี้ล่ะ เก่าอย่างกับตำราแม่มดแน่
ลดาพลิกหนังสือเล่มนั้นไปมาอย่างสนใจมันคือหนังสือที่หน้าปกเป็นรูปรองเท้าแต่เนื้อในเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดคล้ายกับหนังสือสอนทำรองเท้าแบบโบราณ
เอาล่ะโชคดีที่เราพอจะได้อังกฤษอยู่บ้าง งั้นฉันจะยืมหนังสือเล่มนี้กลับไปอ่านละกัน
เมื่อทำการยืมหนังสือมาจากห้องสมุดประชาชนแล้วลดาก็เอาหนังสือเล่มนั้นมานั่งอ่านบนเตียงหญิงสาวอ่านไปอ่านมาได้สักพักจนไปเจอหน้าหนึ่งที่ทำให้ลดาต้องหยุดอ่านอย่างสนใจ
อะไรกันนะทำรองเท้าจากหนังมนุษย์เหรอ นี่มันมีการทำรองเท้าแบบนี้อยู่บนโลกด้วยเหรอเนี่ย ไหนลองอ่านดูสิรองเท้าหนังมนุษย์ คือรองเท้าที่สามารถเสริมโชคชะตาการงานให้มั่งมี ชีวิตรุ่งโรจน์ เมื่อสวมใส่จะประสบความสำเร็จในทุกด้าน ตายจริง ไม่อยากเชื่อ แต่มีบอกกระทั่งบทสวดสะกดวิญญาณของคนที่จะเอามาทำรองเท้าด้วยอ่ะ นี่มันเป็นจริงเป็นจังเกินไปแล้ว
ลดาอ่านข้อความในหนังสืออย่างชั่งใจทุกตัวอักษรดูเหมือนกับการอ่านนิยายแต่หญิงสาวก็เอะใจที่หนังสือเล่มนั้นบอกบทสวดสะกดวิญญาณของคนที่จะนำมาทำรองเท้าไว้อีกด้วย
หรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริง นี่อาจเป็นตำราทำรองเท้าแบบโบราณก็ได้ ฉันจะลองดู บางที รองเท้าหนังมนุษย์ อาจทำให้แบรนด์รองเท้าของฉันโด่งดัง จนมียอดขายเป็นร้อยล้านก็ได้
ในที่สุดแผนการทำรองเท้าหนังมนุษย์ของลดาก็เริ่มขึ้น ลดาเรียกอาภามาคุยในห้องทำงานส่วนตัวหญิงสาวมีเรื่องสำคัญจะให้อาภาทำลดาเชื่อใจว่าหญิงสาวจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเพราะเธอเชื่อใจอาภามากที่สุด
คุณลดาเรียกอาภามาคุยแต่เช้า มีเรื่องอะไรจะใช้อาภาทำหรือเปล่าคะ
มีจ้ะอย่าหาว่าฉันลำเลิกบุญคุณเลยนะเธอเคยบอกฉันใช่ไหมว่าฉันมีบุญคุณต่อเธอและแม่ของเธอที่เธอมีงานดีๆทำทุกวันนี้ก็เป็นเพราะฉันไม่อย่างนั้นเธอก็คงต้องขายของอยู่ที่ร้านต๊อกต่อยกับแม่ของเธอ
จำได้ค่ะคุณลดา ฉันไม่มีวันลืม ฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณลดาค่ะ คุณลดาอยากให้ฉันทำอะไร บอกมาได้เลยนะคะ
แน่ใจนะว่าถ้าฉันบอกแล้วเธอจะทำนะ
แน่ใจค่ะคุณลดา
ไปฆ่าคนแล้วเอาหนังของมันมาให้ฉันฉันจะเอามาทำรองเท้า
เอ่อ อะไรนะคะ
อาภาเบิกตาโพลงเมื่อได้ยินคำพูดของลดาหญิงสาวรับคำอย่างไม่อาจปฏิเสธเธอจะต้องเอาหนังมนุษย์มาให้ลดาทำรองเท้าให้ได้ ในที่สุดหนังมนุษย์ก็ถูกนำมาวางไว้ตรงหน้าของลดาหญิงสาวมองหนังมนุษย์ตรงหน้าแล้วยิ้มมุมปาก เธอยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งรองเท้าที่จะสามารถทำให้เธอประสบความสำเร็จในชีวิตแม้จะต้องแลกมาด้วยชีวิตของใครก็ตาม
นี่ค่ะคุณลดา หนังมนุษย์
ดีมากอาภาไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะหามาได้เร็วทันใจขนาดนี้แล้วฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้ว่าแต่นี่มันหนังของใครกันน่ะ
หนังของลูกสาวแม่ค้าแถวๆออฟฟิศเรานี่แหละค่ะ รูปร่างมันดีนะคะ แต่ตามันบอด ฉันก็แค่หลอกว่าจะหางานดีๆให้มันทำพอมันหลงกลฉัน ฉันก็หลอกมันมาฆ่ากับคุณลดา
จัดการศพส่วนอื่นๆของมันแล้วหรือยัง
เรียบร้อยค่ะคุณลดา
ดีอย่าให้เรื่องแดงเชียวไม่อย่างนั้นฉันจะบอกว่าแกเป็นคนทำนางอาภา อ๋อส่วนหนังมนุษย์นี่เธอหาคนที่ไว้ใจได้มาช่วยกันทำให้มันเป็นรองเท้าฉันอยากได้ส้นสูงสีแดงอย่าลืมเอาเงินปิดปากพวกมันด้วยล่ะ
ได้ค่ะคุณลดา
ลดาเผยท่าแท้ของตัวเองออกมาแม้อาภาจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นเบี้ยล่างแต่ถึงอย่างไรบุญคุณของลดาก็ค้ำคอเธออยู่ดี และแล้วรองเท้าหนังมนุษย์ก็ถูกผลิตจนเสร็จลดายืนมองรองเท้าคู่นั้นด้วยความชื่นชอบมันคือรองเท้าส้นสูงสีแดงเลือดนกตามแบบที่เธออยากได้ไม่มีผิด
สวย สวยมากสวยที่สุดเลย
โอเคไหมคะคุณลดา ถ้าสียังไม่ตรงตามแบบที่คุณลดาชอบ เดี๋ยวฉันจะไปสั่งให้โรงงานทำสีขึ้นมาใหม่
ไม่ต้องอาภาสีนี่แหละฉันชอบ ฉันขอบใจเธอมากนะที่ทำให้รองเท้าหนังมนุษย์ออกมาตรงใจฉันที่สุด ฉันจะเอารองเท้าคู่นี้ไปสะกดวิญญาณละ <laughs>
ลดานำรองเท้าคู่นั้นกลับมาที่บ้านหญิงสาวกางตำราเล่มนั้นเอาไว้ตรงหน้าก่อนจะอ่านพิธีกรรมในกระดาษจนถ้วนถี่ เธอจึงนำเลือดหมูสดๆจากตลาดมาวาดลงบนพื้นเป็นรูปวงกลมที่ด้านในมีดาวห้าแฉก ก่อนจะนำรองเท้าส้นสูงสีแดงคู่นั้นวางไว้ตรงกลางหญิงสาวกำลังจะทำพิธีสะกดดวงวิญญาณของผู้ตายเอาไว้ในรองเท้าหนังมนุษย์คู่นี้
ฉันขอสะกดดวงวิญญาณของมันผู้เป็นเจ้าของหนังมนุษย์เอาไว้ในรองเท้าคู่นี้ขอให้มันจงสิงสถิตเป็นทาสคอยช่วยเหลือและส่งเสริมให้ชีวิตและหน้าที่การงานฉันรุ่งโรจน์ดังเปลวไฟ
ทันทีที่พูดจบลดาก็เอาเทียนสีขาววนไปรอบๆรองเท้าจนน้ำตาเทียนหยดชโลมไปทั่วรองเท้าหนังมนุษย์
ต่อไปนี้รองเท้าคู่นี้จะเป็นรองเท้าที่ทำให้ฉันก้าวไปสู่ความสำเร็จ <laughs>
วันต่อมาลดาตั้งใจจะใส่รองเท้าคู่นี้ไปทำงานแต่หญิงสาวก็พลาดโอกาสนั้นเพราะเปียวผู้เป็นเพื่อนสาวคนสนิทได้โทรมาขอยืมรองเท้าของเธอไปใส่เพื่อถ่ายภาพ fitting ละคร
ฮัลโหลแกโทรมาทำไมแต่เช้ายะวันนี้ไม่มีถ่ายละครได้ยังไงอ่ะแม่ดาราเบอร์หนึ่ง
ไม่มีจ้า แต่กำลัง fitting เรื่องใหม่พรุ่งนี้ ฉันเห็นแกถ่ายรองเท้าส้นสูงสีแดงลง story ไอ จี ฉันขอยืมไปถ่ายภาพ fitting หน่อยจะได้มะ
อะไรกันยายเปรี้ยวนี่แกเป็นถึงดาราตัวท็อปแต่แกไม่มีเงินซื้อรองเท้าใส่ fitting เนี่ยนะ แล้วทางฝ่าย costume เขาไม่มีรองเท้าให้แกหรือไง
มี แต่ว่าฉันชอบรองเท้าของแกอะละดา ฉันขอยืมหน่อยนะ น่านะ
เออก็ได้นี่ถ้าไม่เห็นว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่มหาลัยนะฉันไม่ให้ยืมแน่เพราะว่าคู่นี้ฉันหวงมาก
ว้าย ขอบคุณนะเพื่อนรัก แล้วเดี๋ยวฉันจะโปรโมทรองเท้าแบรนด์แกให้นะ
หลังจากวางสายลดาจึงนำรองเท้าคู่นั้นไปส่งให้กับเปรี้ยวในที่สุดคนที่จะได้ใส่รองเท้าหนังมนุษย์คู่นั้นเป็นครั้งแรกก็คือเปรี้ยวนั่นเอง
หุย รองเท้าสวยจังเลยค่ะพี่เปรี้ยวไปซื้อมาจากไหนอ่ะยี่ห้อนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
หลินหลินดารารุ่นน้องเอ่ยถามในขณะที่เธอกำลังถ่ายภาพ fitting ละครเรื่องใหม่กับเปรี้ยวเมื่อได้ยินเช่นนั้นเปรี้ยวจึงถือโอกาสโปรโมทแบรนด์รองเท้าให้เพื่อนสนิท
สวยไหมรองเท้าแบรนด์ละดาชูสนะเป็นแบรนด์รองเท้าของเพื่อนพี่เอง ถ้าอยากได้ก็รีบไปตามนะจ๊ะ แอบกระซิบว่ารองเท้าแบรนด์เนี้ยของหมดไวมาก
โฮ้ยอย่างนี้หลินต้องไปตามบ้างแล้วเออว่าแต่ละครเรื่องนี้เป็นละครผีหลินเห็นทีมงานเอา prop มาให้เราถ่าย fitting มีทั้งมีดมีทั้งเลื่อยเต็มไปหมดเลยอะพี่เปรี้ยวไหวแน่นะหลินไม่เคยเห็นพี่รับเล่นละครโหดๆอย่างนี้มาก่อน
ไหวสิคะน้องหลิน พี่น่ะดาราชีพนะ อ้าวทีมงานเรียกพี่ไปเปลี่ยนชุดแล้วงั้นพี่ไปก่อนนะจ๊ะ
ค่ะพี่เปรี้ยว
เปรียวเดินถือชุดเข้ามาในห้องเก็บ prop ด้วยความหงุดหงิดหญิงสาวจำใจต้องใช้ห้องนี้ในการเปลี่ยนชุดพอห้องแต่งตัวมีดาราและทีมงานเข้ามาใช้ห้องสำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าเต็มไปหมดแล้วด้วยความไม่อยากรอเปรียวจึงเข้ามาใช้ห้องนี้แทน
โอ๊ยและทำไมจะต้องมาใช้ห้องแต่งตัวพร้อมกันกับฉันยะบ้าที่สุดไม่มีความเป็นส่วนตัวซะเลยส่วนในห้องบ้านี่ก็หลอนชะมัดมีแต่มีดมีแต่เลื่อยฉันเลยนึกว่าตัวเองน่ะกำลังจะโดนเชือด
เปรียวบ่นกระปอดกระแปะในขณะที่เธอกำลังเปลี่ยนชุด ทันใดนั้นเองจู่ๆก็มีมือขาวซีดโผล่มาจากความมือก่อนที่มันจะดึงขาเปรียวจนหญิงสาวล้มลงไปกองกับพื้น
ใครใครดึงขาฉันเอ้ย
เปรียวล้มลงกระแทกพื้นและในขณะที่หญิงสาวกำลังจะลุกขึ้นมานั่นเองจู่ๆรองเท้าของเธอก็บีบรัดจนเท้าของเปรียวปูดบวมเหมือนกับรองเท้าคู่นั้นกำลังจะหดตัว
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ยโอ๊ยทำไมรองเท้าถึงได้รัดเท้าฉันแบบเนี้ยกระดูกจะหักอยู่แล้วโอ๊ย
เปรียวพยายามถอดรองเท้าคู่นั้นแต่ถอดยังไงก็ถอดไม่ออกขืนปล่อยไว้แบบนี้มีหวังรองเท้าคู่นั้นได้รัดเท้าของเธอกระดูกแตกแน่
ตัดขาซะสิ ตัดขา มันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เธอไม่ต้องทรมานกับรองเท้าคู่นี้
ใช่ฉันต้องตัดขาฉันต้องตัดขา <laughs> ขอบใจเธอมากนะ
คล้ายกับว่าเปรี้ยวกลายเป็นคนประสาทหลอนจู่ๆหญิงสาวก็คว้าเลื่อยในห้องเก็บ prop ขึ้นมาหั่นขาตัวเองตามคำสั่งของผีปริศนาที่จู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้หน้าตาของมันน่าเกลียดน่ากลัวตามเนื้อตัวมีแต่กล้ามเนื้อไร้ซึ่งผิวหนังปกคลุม
ขาขาฉันอ้าย
เปรี้ยว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพอฉันรู้ข่าวจากผู้จัดการของแก ฉันก็รีบมาหาเลย
จะอะไรได้ล่ะก็ผีในรองเท้าของแกไงมันมาหลอกฉัน มันทำให้ฉันหลอนจนต้องตัดขาตัวเองฉันเป็นดาราไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ละดา รองเท้าแกมันมีผีแกเอาไปทิ้งเถอะนะเชื่อฉันนะละดา
เปรียวบอกความจริงกับลดาในขณะที่ตัวเองสูญเสียขาไปถึงสองข้างแต่ดูเหมือนลดาจะไม่เชื่อเปรียวเท่าใดนัก
เปรี้ยว ฉันว่าแกน่ะเครียดจนแยกเรื่องจริงกับบทละครไม่ได้แล้ว แกหลอนมากกว่า แต่เอาเถอะ แกพักผ่อนซะ ส่วนรองเท้าคู่นั้นน่ะ ฉันจะเอามันกลับไปเอง
ไม่ใช่นะละดา รองเท้าแกมันมีผีจริงๆแกต้องเชื่อฉันนะเอามันไปทิ้งไม่อย่างนั้นแกจะเป็นเหมือนกับฉันนะละดา
ลดาเอารองเท้าคู่นั้นกลับมาที่บ้านคำพูดของเปรี้ยวยังคงวนเวียนอยู่ในหัวแต่ลดาก็ยังไม่ปักใจจะเชื่อ
มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงในเมื่อฉันสะกดดวงวิญญาณของเจ้าของหนังมนุษย์เอาไว้แล้วนี่ ไม่มีอะไรสะกดกูไว้ได้ ความแค้นของกูจะทำลายทุกอย่างรวมถึงพวกมึงด้วย นั่นเสียงใครอ่ะใครคุยกับฉัน สงสัยหูฝาดไปเองมั้ง
ลดาลดา คุณขึ้นมาบนห้องหน่อยลดา
ค่ะคุณบุรินทร์ที่แท้ก็เสียงคุณนี่เองอ่ะ
วันนี้บุรินทร์มานอนค้างที่บ้านของลดาชายหนุ่มกำลังหาเข็มขัดแต่ดูเหมือนว่าชายหนุ่มจะไปเจอเข้ากับของสำคัญบางอย่างในห้องของลดา
ลดา ผมหาเข็มขัดในตู้เสื้อผ้า แต่ผมไม่เจอรูปนี้เข้า ผมจำได้ว่านี่คือคุณกับเปรี้ยวนี่นะ ส่วนผู้หญิงคนนี้ใครอ่ะทำไมคุณถึงได้เอาปากกาขีดเข้าแบบนั้นน่ะ
บุรินทร์ยื่นกรอบรูปให้ลดาดูมันคือรูปของสามสาวในชุดนักศึกษาสองในสามคือเธอกับเปรี้ยวแต่ผู้หญิงอีกคนกลับถูกขีดค่าด้วยปากกาจนหน้าเละ
ตายจริงนี่คุณไปเจอมาได้ยังไงเอามานี่ค่ะคุณอย่าไปสนมันเลยอ่ะก็แค่รูปสมัยเรียนเองและดาจะเอามันไปทิ้ง
เดี๋ยวก่อนลดา แต่ว่าลดา เดี๋ยวสิ
ลดาไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นเธอรีบเอากรอบรูปอันนั้นไปทิ้งโดยไม่ฟังบุรินทร์เลยแม้แต่น้อยชายหนุ่มจึงเลิกซักไซเพราะคิดว่ามันคงเป็นเรื่องส่วนตัวที่ลดาไม่อยากให้ใครรู้ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่ลดานอนไม่หลับหญิงสาวกระสับกระส่ายเพราะเรื่องราวในอดีตกำลังย้อนกลับมาทำให้เธอคิดมากยิ่งมองหน้าของบุรินทร์มากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งกลัวว่าจะเสียเขาไปมากขึ้นทุกทีลดาจึงนอนตะแคงหน้าไปอีกทาง
นี่เธอเป็นใคร
ทันใดนั้นเองลดาก็พบกับผีที่ไม่มีหนังหุ้มกระดูกนอนแสยะยิ้มให้กับเธอผีสาวเอามือทาบไปที่ปากราวกับจะบอกให้ลดาเงียบเสียง
เบาๆสิเดี๋ยวผัวมึงก็ตื่นหรอกคิดถึงกูเหรออย่าพยายามลืมเรื่องของกูเลยเพราะเวรกรรมที่มึงทำไว้มันกำลังตามสนองมึงแล้วอีชาติชั่ว นี่เธอเป็นใครอย่ามายุ่งกับฉัน จำกูไม่ได้เหรอได้งั้นกูจะระลึกความหลังให้มึงเอง
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจู่ๆภาพของผีสาวก็เลือนลางกลายเป็นภาพในอดีตที่ลดาพยายามจะลบเลือน ใต้ร่มไม้ใหญ่ในมหาวิทยาลัยมีร่างของหญิงชายคู่หนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าบุรินทร์ตั้งใจจะซื้อขนมมาจีบหยกหญิงสาวได้แต่ขวยเขินและไม่กล้ารับของจากเขา
รับไปสิหยก เราตั้งใจซื้อให้หยกเลยนะ เราเห็นว่าหยกชอบซื้อขนมร้านนี้บ่อยๆนะ
หยกรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะคุณบุรินทร์หยกมันก็แค่ผู้หญิงต่ำต้อย หยกไม่คู่ควรกับคนรวยๆแบบคุณบุรินทร์หรอกค่ะ
อะไรกันล่ะหยก ทำไมถึงพูดกับเราเหมือนคนห่างเหินแบบนี้เล่า หยกก็รู้ดีว่าเรารักหยกมากแค่ไหน รักมานานมากแล้วด้วย หยกอย่าคิดมากเลยนะ พ่อกับแม่ของเราเน่ะไม่ได้ดูลูกสะใภ้จากฐานะสังคมเลย
แต่ว่า
ไม่มีแต่ทั้งนั้นนั่นแหละ ต่อไปนี้หยกคือแฟนของเรา เราจะประกาศให้ทุกคนรู้
ค่ะ ค่ะคุณบุรินทร์
แม้ภายนอกเธอจะอยากปฏิเสธเพียงใดแต่สุดท้ายหยกก็ตอบรับชายหนุ่มด้วยความขวยเขิน
นี่นะอีเพื่อนทรยศมึงแย่งคุณบุรินทร์ของกูอีสันดานชอบแย่งอีสารเลว
ลดาตบฉายเข้าไปที่ใบหน้าของหยกอย่างแรงหญิงสาวนัดหยกมาในที่เปี่ยวร้างเพื่อที่จะสะสางสิ่งที่ค้างคาใจ
นี่เธอตบฉันทำไมอ่ะฉันไม่รู้ว่าเธอรักคุณบุรินทร์ฉันไม่ได้แย่งนะลดาคุณบุรินทร์เข้ามาชอบฉันเอง
อีหยกที่มึงจะบอกว่าลดารักกับคุณบุรินทร์ข้างเดียวอย่างนั้นเหรอลดาตบมันเลย
นี่นะอีเพื่อนชั่วเสียแรงที่กูสงสารแล้วเอาคนจนๆแบบมึงมาเข้ากลุ่มสุดท้ายมึงก็เป็นงูพิษที่จ้องจะแย่งของของกูลดาฉันขอโทษขอโทษจริงๆ ขอโทษกูแล้วกูได้อะไรเนี่ยเมื่อคุณบุรินทร์เขารักมึง
ลดาฉันมีคัตเตอร์เธอต้องทำให้หน้ามันเสียโฉมคุณบุรินทร์จะได้ไม่รักมันอีก
ได้ <laughs> คนอย่างมึงต้องโดนแบบนี้เปรี้ยวเอาคัตเตอร์มาให้ฉัน อ้าวอ้าวเกรอ้าวลดาฉันเจ็บฉันเจ็บ
ลดาคว้ามีดคัตเตอร์จากเปรี้ยวมาทิ่มเข้าไปที่ดวงตาของหยกอย่างแรงหยกจึงร้องกรีดออกมาด้วยความเจ็บปวด และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาหยกจึงตาบอดแล้วไม่กล้าสู้หน้าบุรินทร์อีกเลยหญิงสาวจึงลาออกจากมหาวิทยาลัยด้วยความอับอาย ก่อนจะกลับไปขายของกับมารดาและดาจึงใช้โอกาสที่หยกหายไปเข้าไปสายสัมพันธ์กับบุรินทร์จนได้คบกับชายหนุ่มเรื่อยมา ลดาสะดุ้งตื่นขึ้นมาหลังจากผีหยกพาไประลึกถึงอดีตแต่ทว่าที่เธออยู่ตอนนี้ไม่ใช่เตียงนอนแต่หญิงสาวนั่งชันเข่าอยู่ในครัวโดยมีผีหยกใส่รองเท้าส้นสูงแดงยืนจังกาพร้อมกับถือมีดอยู่ตรงหน้าของเธอ
หยก ฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วให้อภัยฉันเถอะคุณบุรินทร์คะช่วยลดาด้วย เรียกให้ตายเขาก็ไม่ได้ยินมึงหรอกอีชั่ว แล้วกูก็ไม่มีวันให้อภัยคนแบบมึง มึงทำลายชีวิตกูยังไม่พอมึงยังให้อีอาภาสารเลวมาฆ่ากูและเอาหนังของกูมาทำรองเท้าอีกมึงมันอีวิปริตอีลดา ที่แท้หนังที่ฉันเอามาทำรองเท้าก็คือหนังของแกเองเหรอเนี่ย ฉนฉันขอโทษหยกฉันไม่รู้จริงๆมันเป็นเรื่องบังเอิญ ยกโทษให้ฉันด้วยนะฉันไหว้ละ ได้กูจะยกโทษให้มึง แต่มึงต้องหั่นขาตัวเองให้กูดู <laughs> อะไรนะหยก หั่นขาเหรอได้สิถ้ามันจะทำให้เธอยกโทษให้เอาเอามีดมา
สุดท้ายลดาก็ถูกผีหยกปั่นประสาทจนหลอนไปอีกคนลดารับมีดจากผีหยกมาถือด้วยความขาดสติและแล้วหญิงสาวก็ใช้มีดเล่มนั้นกระหน่ำสับขาของตัวเองจนขาทั้งสองข้างขาดสะบั้นทันทีเลือดแดงฉานจึงไหลนองไปทั่วทั้งพื้นครัว
นี่ไงหยก ฉันหั่นขาให้เธอแล้ว เธอยกโทษให้ฉันแล้วใช่ไหม หยกเธอยกโทษให้ฉันหรือยัง ขาฉัน ขอโทษนะคะคุณบุรินทร์ ขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาฉันทำให้ชีวิตหยกต้องพังฉันผิดเองที่คิดบ้าๆเอาหนังคนมาทำรองเท้าสมควรแล้วที่หยกจะกลับมาแก้แค้นฉันกับเปรี้ยวทำกับหยกไว้มากเหลือเกิน
ลดามารู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาลหญิงสาวเล่าเรื่องทั้งหมดให้บุรินทร์ฟังแม้ชายหนุ่มจะโกรธอยู่บ้างแต่เขาก็ปล่อยวางเรื่องราวที่ผ่านมา
เรื่องที่มันผ่านมาแล้วเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้หรอกในเมื่อคุณสำนึกผิดแล้วผมก็เชื่อว่าวิญญาณของหยกเองจะต้องให้อภัยคุณแน่
แล้วคุณล่ะ ให้อภัยฉันไหม
ให้สิครับถึงแม้ผมจะเสียใจเรื่องของหยกมากแค่ไหนก็ตามแต่ว่าปัจจุบันคุณก็คือคนรักของผมนี่นะผมจะขอดูแลคุณต่อไปครับ
แม้ฉันจะพิการแบบนี้เหรอคะ
ครับ
ขขอบคุณนะคะแล้วรองเท้าคู่นั้น
อยู่บนโซฟาครับผมเห็นคุณกอดรองเท้าคู่นั้นเอาไว้ตั้งแต่ตอนหมดสติอยู่ในครัวแล้วอ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกคุณครับคือว่าคุณอาภาน่ะตายแล้วนะครับ เธอเอามีดมาแล่หนังตัวเองแล้วก็ตายอยู่ในห้องทำงานของคุณนะครับ
โธ่ ฉันทำให้อาภาต้องมารับเคราะห์ ฉันทำบาปไว้มากมายเหลือเกินฉันฝากคุณเอารองเท้าคู่นั้นไปเผาด้วยนะคะ วิญญาณของหยกจะได้ไปสู่สุคติ แล้วคุณก็ไปบอกแม่ของหยกให้ฉันด้วย ว่าฉันคือฆาตกรที่ฆ่าหยก ฉันยอมรับผิดทุกอย่างต่อไปนี้ฉันจะอยู่ชดใช้กรรมด้วยตัวของฉันเอง
แต่มีสิ่งหนึ่งที่บุรินทร์เก็บความลับเอาไว้นั่นคือที่แท้บุรินทร์รอวันที่แก้แค้นแทนหยกโดยรู้เรื่องหนังสือโบราณมาและแนะนำให้ระดาวันนั้นเขารู้ว่าคนอย่างระดาต้องลองทำตามหนังสือนั้นแน่ๆ
ขอบคุณนะคะคุณบุรินทร์เรามาทานข้าวกันดีกว่า
เออระดา ผมรู้มาว่าที่ห้องสมุดใกล้บ้านเราน่ะมีหนังสือโบราณเกี่ยวกับรองเท้าด้วย ผมว่าน่าสนใจดีนะครับ คุณไม่ลองไปดูบ้างเหรอ
แต่สิ่งหนึ่งที่บุรินทร์คาดไม่ถึงนั่นก็คือคนที่อาภาคาและนำผิวหนังมาให้ก็คือหยกนั่นเอง ที่บุรินทร์ทำทั้งหมดก็เพราะเขายังรักหยกมาตลอดไม่เสื่อมคลายและรอวันชำระแค้น
ผมว่าแค่นี้มันยังไม่พอกับสิ่งที่คุณทำไปหรอกนะลดา คุณเตรียมใจเอาไว้ได้เลย